สวัสดีครับ ผมฮัม BikeZone นะครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคการปั่นจักรยานนะครับ จะมาแนะนำให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ซึ่งจะมีเทคนิคอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเทคนิคต่างๆนั้นนะครับ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ของการเริ่มฝึกการขี่จักรยานเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการสวมใส่รองเท้านะครับที่ถูกต้องนะครับ เราจะเห็นได้ว่าบางคนนั้นไม่กล้าที่จะเริ่มเล่นกับการปั่นด้วยคลีตนะฮะวันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคทริคเล็ก ๆ น้อยๆจะมาแนะนำกันนะครับ ในเรื่องของการถอดและใส่คลีตอย่างปลอดภัยครับผม ในส่วนของคลีตที่เป็นประเภทของเสือหมอบนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ จะเป็นรูปทรงของสามเหลี่ยม เวลาที่ตัวคลีตนะครับจะทำการล็อกกับลูกบันไดเนี่ยเราจะทำการเอาตัวปลายสามเหลี่ยมนะครับ ในส่วนของปลายเท้านะครับ สวมไปที่ตัวลูกบันไดและทำการกดส้นลงครับผมเพื่อทำการล็อกครับ และเมื่อเราต้องการที่จะปลดคลีตนะครับ เราจะทำการบิดส้นเท้านะครับ ให้ออกห่างจากตัวรถทั้งสองข้างครับ ในส่วนของมือใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าให้ออกตัวในบริเวณที่เป็นพื้นที่โล่งนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เรียบนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ก่อนที่เราจะใส่คลีตนะครับ เราจัดลูกบันไดนะครับ ให้อยู่ในลักษณะของขนานพื้นนะครับ โดยใช้ขาข้างที่ถนัดนะครับ ขึ้นคล่อมไปที่เฟรมนะครับ จากนั้นสวมคลีตนะครับ และยกขาขึ้นเล็กน้อย จากนั้นเทคตัวออกไปและยกตัวขึ้นบนเบาะครับ เมื่อต้องการปลดคลีตนะครับ ให้เราค่อยๆ ลดความเร็วลงนะครับ จากนั้นปลดคลีตยกตัวขึ้นจากเบาะ แล้วนำขาข้างที่ปลดลงสัมผัสพื้นเมื่อรถหยุดแล้วครับ ข้อควรระวังสำคัญนะครับที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเวลาปลดคลีตนะครับ จะไม่แนะนำให้นำรองเท้านะครับ ไปสัมผัสกับพื้นในเวลาที่รถกำลังไหลอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดเสียจังหวะและเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ และท้ายที่สุดนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆ มีสติตลอดเวลา และขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ